สวัสดีครับ เอ็กต้าศิลักษณ์มวยไทย
ครับ
พรุ่งนี้เป็นไฟท์ที่ 3 กับ RWS ราชดำเนินWorld Series
ครับ
เจอกับใครครับ
เจอกับมงคลแก้วครับ
ในอดีตที่ผ่านมาในรูปแบบมวยไทย 5 ยกเคยเจอกันไหม
ยังไม่เคยครับ
พรุ่งนี้มีโอกาสเจอเขาในรูปแบบกติกา RWS ราชดำเนินWorld Series สองไฟท์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ก็ชนะหมดทั้งสองไฟ
ทั้งหมด2ไฟท์มีกี่แต้มแล้วครับ
มีอยู่4แต้มครับไฟก่อนชั่งน้ำหนักไม่ผ่านครับ
แต่ไฟท์เนี้ย
ผ่านครับผ่าน
เป็นเพราะอะไรบอกได้ไหมไฟท์ที่แล้วถ้าเราไม่มา
ไฟที่แล้วก็ฝนตกครับฝนตกค่อนข้างเยอะน้ำหนักก็ ลดยากนิดนึงครับ
ทำยากนิดนึง เสียดายนะชนะด้วยแต่ว่าแต้มยังอยู่ที่เดิม
ครับ
วันนี้มีโอกาสเจอพรุ่งนี้มีโอกาสเจอมงคลแก้วคิดว่าเราจะได้ไปต่อไหม
คิดว่าน่าไปต่อได้
ต้องบอกว่ามวยรอบ RWS รอบนี้นี่135 ปอนด์นี่ลุ้นกันทุกคนเลย
ครับ
ไม่มีคนใดคนหนึ่งนี่ที่จะเข้ารอบไปแบบ คลายความกดดันเลย
ครับ
ทั้งวันเมโอทั้งลำน้ำมูลเล็กทั้งบัวเขียวทั้งมาเทียสนี่ทุกคนนี่ลุ้นหมดเลย
ครับ
เราลุ้นมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ ลุ้น เข้ารอบไฟนี้ไปก่อนครับ
พรุ่งนี้ถ้าเกิดเราชนะเราก็จะมี3แต้ม
มี
มี7 แต้ม
7 แต้มครับ
ถ้าชนะน็อกก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก
ครับ
แน่นอนมงคลแก้วเขามีอยู่9แต้มแล้วซึ่งเขาก็น่าจะเข้ารอบ
ครับ
ชัวร์ๆแล้ว
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเราคิดว่าถ้าเกิดเราน็อกเขาได้นี่เรามีโอกาสเข้ารอบเลยนะ
เข้ารอบครับเข้ารอบชนะคะแนนก็น่าจะเข้าอ่ะ
ถ้าคะแนนน่าจะเข้าแต่ว่าทางที่ดีก็ขอได้เข้าไว้ก่อน
ครับ
เป็นไงบ้างครับเจอมงคลแก้วหมัดต่อยแรงเข่าเหนียวเรามีการเตรียมตัวฟิตซ้อมยังไงบ้างครับ
ก็ไฟนี้ก็ซ้อมมาดีครับ
อาวุธหลักๆเลยของมงคลแก้วเราคิดว่าอาวุธไหนครับที่สร้างความกังวลกดดันให้กับเรา
ก็ มีไม่มากเท่าไหร่ครับก็ คิดว่าสู้ได้แน่นอนครับ
แต่ว่ารูปร่างช่วงชกเราใหญ่กว่าเขาพอสมควรนะ
ครับ
แล้วก็ชั่งก่อน1วันด้วยตรงนี้ไม่เราคิดว่าเราได้เปรียบเขาเลย จุดนี้เลยไหม
ก็คิดว่าได้เปรียบเยอะครับ
แล้วกับการให้คะแนนตั้งแต่ยกแรกเนี่ยมัน แตกต่างกับมวยไทย5ยกยังไงบ้างครับ
แล้วก็ต้องขยันออกอาวุธให้มากขึ้น
ก็คือสิ้นเสียงระฆังยกแรกเราก็ได้รู้เลยว่าเราได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบ
ครับ
ตรงนี้ก็ทำให้เราอ่านเกมในยกต่อๆไปได้
ได้ครับ
พรุ่งนี้ก็ยังมั่นใจอยู่น่าจะเป็นฝ่ายได้รับแต้มแล้วก็ได้ไปต่อ
มั่นใจครับมั่นใจ ครับ
อาวุธของเราที่จะเตรียมไปสู้กับมงคลแก้ว
ก็มี ทุกรูปแบบแล้ว
เดิมที่เราเป็นม
มวยเข่าครับ
วยเข่าแต่ว่ามาชก3ยกนี่เข่าดูแล้วน่าจะ ช้าไป
เข่าตียากครับ
ตียากเรามวยเวลาแค่3ยกแล้วเราได้เสริมได้เติมเกมอะไรมาบ้างครับ
มีครับมีหมัดมีศอกครับ
แต่เสียดายไฟที่แล้วไม่หายนะ
ครับ
ชนะด้วยแต่ว่าแต้มยังอยู่คงที่
ครับ
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้มีโอกาสเจอกับมงคลแก้วฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็ฝากถึงแฟนๆนะครับก็ช่วยติดตามช่วยเชียร์ด้วยครับพรุ่งนี้สู้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอโชคดีครับเอกต้าครับผมครับผม